ในข้อที่แปดครับเขาบอกว่า ซื้อสแตมป์ดวงละห้าบาท นะมาเป็นสามเท่าของสแตมป์ดวงละสามบาท ตกลงเขาซื้อสแตมป์มาสองชนิดเนาะ ชนิดแรกเนี่ย ดวงหนึ่งห้าบาท นะดวงละห้าบาท อีกชนิดหนึ่งดวงละสามบาท เอาละ โดยชนิดห้าบาทเนี่ยนะครับซื้อมาเยอะกว่าดวงละสามบาท เยอะกว่าสามเท่าเลย นะงั้นเรามาสมมุติจำนวนที่ซื้อก่อน สมมุติ ซื้อ ชนิดดวงละ สามบาท มาเท่ากับ x ดวง เพราะฉะนั้น จะซื้อชนิด ดวงละห้าบาท มากี่ดวงครับ จากท่อนนี้ ดวงละห้าบาทเนี่ยซื้อมาเป็นสามเท่าของดวงละสามบาทเลย
สามเอ็กซ์
เพราะอะไรนะครับเพราะอะไรนะ
สามเอ็กซ์
สาม เอ็กซ์ อืม สาม เอ็กซ์ ดวง นะ แล้วเขาไปพูดถึงเรื่องเงินที่ใช้ในการซื้อครับ จ่ายเงินสำหรับซื้อชนิดดวงละห้าบาทไป มากกว่าเงินที่ซื้อดวงละสามบาทเนี่ยอยู่เก้าสิบหกบาท เขาพูดถึงเงินที่ซื้อสแตมป์แต่ละชนิด โอเคไหม เอองั้นเรามาคำนวณเนาะ ว่า จ่ายเงินสำหรับซื้อสแตมป์ชนิดดวงละสามบาทเนี่ย จ่ายเงินไปเท่าไหร่ มันก็ต้องเอาตรงนี้มาคูณกันใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น จ่ายเงิน ซื้อชนิด ดวงละสามบาท ไปเท่ากับ ดวงละสามบาทคูณจำนวนดวงก็สามคูณ x ก็จ่ายเงินไปเท่ากับ สาม เอ็กซ์ บาท แล้วก็เช่นกันนะครับ ดวงละห้าบาทครับ จ่ายเงินไป ก็เอาราคาดวงละคูณกับจำนวนดวงนะครับ ห้าคูณด้วย สาม เอ็กซ์ ก็จะจ่ายเงินไป สิบห้า เอ็กซ์ บาท เอาแค่นี้ก่อน งงๆอะไรไหม
ไม่ค่ะ
เออ นะ เงื่อนไข เงื่อนไขนะครับ บอกว่า เงินที่จ่ายสำหรับซื้อดวงละห้าบาท มากกว่าเงินที่ซื้อดวงละสามบาทอยู่ เก้าสิบหก บาท สีอื่นดีกว่า สีอะไรดีละนี่จ่ายค่าสแตมป์ชนิดดวงละห้าบาทไปทำย่อๆนะสั้นๆนะ ค่าสแตมป์ดวงละห้าบาท มากกว่าค่าสแตมป์ดวงละสามบาท อยู่ เก้าสิบหก บาท นี่นะ ก็มาจากประโยคนี้นะครับ ยกเป็นตรงนี้นะ มันก็เป็นโจทย์เปรียบเทียบแล้วสิเนี่ย มากกว่ากันน้อยกว่ากัน อยู่หน้าคำว่ามากกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งมากเฮ้ยพลาดพลาดพลาดกดผิดกดผิดอ่า อืม โอเค อันนี้คือสิ่งมากนะครับ เดี๋ยวบอกกูสิตอนนี้สิ่งมากเท่ากับเท่าไหร่ ค่าสแตมป์ดวงละห้าบาทจ่ายไปเท่าไหร่
สิบห้าเอ็กซ์ค่ะ
เออ
สิบห้าเอ็กซ์ครับ
ใช่ อ่านะค่าสแตมป์ดวงละสามบาทจ่ายไปเท่าไหร่
สามเอ็กซ์ค่ะ
เออตอนนี้เจ้านี้คือสิ่งน้อยนะครับ สิ่งมากสิ่งน้อยมีหมดแล้ว ความแตกต่างนี่ เก้าสิบหกนี่คือความแตกต่าง ก็เอามาเข้ารูปประโยค สิ่งมากลบสิ่งน้อยเท่ากับความแตกต่าง อ่ะสิ่งมากก็แทนที่ลงไป สิบห้า เอ็กซ์ นะลบด้วยสิ่งน้อยก็แทนที่ลงไป สาม เอ็กซ์ นะ เท่ากับความแตกต่าง เก้าสิบหก นี้ขอใช้สีเดียวกันแล้วนะครับ ลบกันก็เป็น สิบสอง เอ็กซ์ เท่ากับ เก้าสิบหก x เดียว เก้าสิบหก หารด้วย สิบสอง ก็จะได้ x เท่ากับ แปด อย่าเพิ่งเอาไปตอบเนาะอย่าเพิ่งเอาค่า x นี้ไปตอบนะ เรามาดู ให้หาจำนวนสแตมป์ จำนวนสแตมป์ที่ซื้อทั้งหมด นี่ นี่ต้องเอาสองอันนี้มารวมกันใช่ไหมเนี่ย จำนวนสแตมป์ที่ซื้อมาทั้งหมด นะดวงละสามบาทเนี่ยซื้อมา x ดวงดวงละห้าบาทซื้อมา สาม เอ็กซ์ ดวง จำนวนสแตมป์ที่ซื้อมาทั้งหมดก็เลยเป็น x บวก สาม เอ็กซ์ นะครับ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ก็แทนค่า x ด้วยแปด x นี่คือชนิดสามบาท แล้วก็ สาม เอ็กซ์ นี่คือชนิด ห้า บาท เอานะ ขอเช็คก่อนนะ แผ่นนี้มีใครยังไม่เสร็จบ้างบอกครูก่อนเด้อ
ผมครับ
อ่าโอเคอ่ะโน้ตก่อน เสร็จแล้วบอกครูนะครับครูจะได้เลื่อน
เลื่อนลงมาข้างล่างเหรอครับครูหมี
ใช่ใช่ถ้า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 เสร็จแล้วครูจะได้เลื่อนลงลงเลื่อนลงอีกนะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคอ่ะ